อันนี้เป็นการทดลองการเปิดหลังจากอธิบายเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ เปิดแอร์แล้วเครื่องทำงานตั้งอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบห้า เห็นไหม ตอนนี้คือตั้งอุณหภูมิแค่ ยี่สิบห้า นะ จริงๆคนเราไม่ควรจะตั้งให้มันต่ำเกินไปนะ อ่ะขอขอเปิดตรงนี้ให้หน่อยว่าเป็นยังไง
ส่วนตรงนี้นะครับ อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นตัวที่ดูดลมเข้า อันนี้เอากระดาษไม่น่าบางพอ
อืม ครับ มันมันไม่ยอมดูด
อ่ะ อันนี้คือที่คั่นหนังสือนะครับ ถ้าดูตรงนี้มันก็จะดูดเข้าไป
อืมดูดเอาฮะอ่า
เห็นไหมครับ ว่ามันดูดเข้าไป
ลมเข้าเออหรือไม่ใช่ลมออก
แสดง ทีนี้ สมมติถ้าผมทำอย่างนี้
เออแต่เป็นยังไงครับ
ลมมันก็จะเข้าได้ทางเดียว นี่ครับ
อ๋อแรงเลย
เห็นไหมครับว่ามันดูดดูดลมเข้าไป
นี่ เห็นเลย ชัดเลย
แต่ทีเนี้ยผมจะไม่เอาอากาศจากในห้องดูดเข้าไป ผมจะเอาอากาศจากข้างนอกดูดเข้ามาในเครื่องแทน เพราะฉะนั้นผมก็จะต่อให้มันเข้ากับตรงนี้แทน
ครับก็ดัดแปลง
ผมก็ เล็งตรงนี้
อืม
อ่า นี่ผมเจาะรูไปใช่ไหมครับ ผมก็เอามาประกบ
อ่า ครับ มีอากาศอ๋อมันก็ไม่ได้ดูจากห้องแล้วได้อากาศบริสุทธิ์จากนอกบ้านเลย
ใช่
แต่ส่วนหนึ่งก็อาจจะหลงเข้าไปบ้างนิดหน่อยช่างมันไม่ไม่ต้องไปซีเรียสขนาดนั้น
ใช่ แต่ว่า โดยสรุปแล้วนะครับ ห้อง โดยตารางคิดเป็นตารางเมตรแล้ว มันใหญ่เกินกว่าที่ตัว หกพัน บี ที ยู จะสามารถสร้างความเย็นให้ทั้งห้องได้ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่า ให้ใช้มุ้งแอร์ มุ้งแอร์ทำให้สัดส่วนของห้องมันเล็กลง หรือว่าห้องความเย็นมันเล็กลงนะครับ
การเป็นเรื่องขึ้น
มันจะทำให้ ใน ในในมุ้งแอร์ครับ เกิดความเย็นได้เร็วขึ้น ทำให้ แอร์มันตัดได้เร็วขึ้น
บอกเรื่องระบบหน้าต่างหน่อย
ก็ประมาณนี้ละ